อ่าสวัสดีครับ ในบทนี้นะครับ ก็จะพูดถึงการเขียนโปรแกรม Python อีกแบบหนึ่งก็คือเขียนเป็นในรูปแบบของ Function นะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ที่ผ่านๆมานะครับ ที่คลิปคลิปเก่าๆนะครับ เราก็จะมี input output นะครับ แล้วก็การแสดงผลแบบนี้นะครับ อย่างเช่น print hello x input แล้วก็ print x ออกมาอย่างนี้นะครับ ทีนี้ในกรณีที่เราต้องการจะทำโปรแกรมเป็นส่วนย่อยๆๆๆ เช่นจะเป็น Function นะครับคือผมจะเขียนเป็น Function นะครับ Function ก็คือส่วนย่อยของโปรแกรมนะครับ เราจะเริ่มด้วยคำว่า def นะครับ de ปิดประตา def นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อของ Function นะครับ เช่น Function เอาเป็น Function ทักทายแล้วกัน Function greet นะครับ แล้วก็ตามด้วย greeting อ่ะ ตามด้วยเปิดปิดนี่นะครับอ่ะแล้วก็ enter อ่าก็มีอันนี้ด้วยนะครับ มีโคลอนด้วยนะครับเราจะเห็นว่าพอบรรทัดถัดมาเนี่ย มันจะชิปเข้ามานะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นย่อยของข้างบน ผมจะให้ print say hi ตกใจตกใจตกใจนะครับ ทีนี้จบนะครับ ไม่มีปิดนะครับ เพราะว่า Python ถ้าเกิดเราหลุดออกมาเงี้ยก็คือก็คือหลุดแล้วนะครับ ทีนี้ไอเดี๋ยวนะ print x อันนี้ผมเอาออกไปก่อนแล้วกันนะครับ ทีนี้เราจะเราวิธีการเรียกใช้ Function นี้นะครับ ก็คือเขียนเขาไปครับ เขียนชื่อเขาครับ greeting แล้วก็วงเล็บเปิดปิดนะครับอ่ะเรามาลองดูกันนะครับปึ้งอ่ะก็เริ่มต้นด้วย print hello บรรทัดที่หนึ่งนะครับ แล้วก็บรรทัดที่สี่ say hi ตรงนี้แล้วก็บรรทัดที่เจ็ดตรงนี้ก็เป็น greeting นะครับนี่ถ้าผมมีอีกอันหนึ่งเป็นอ่ะผมทำอีก Function หนึ่งเป็น Function goodbye อ่ะแล้วตอนนี้ก็ say คำว่าอ่าไซโยนาระอ่ะจะได้ไม่เหมือนเดิมนะครับไซโยนาระแล้วตรงนี้ผมไม่ได้เรียก greeting แล้วผมเรียก goodbye แทนนะครับ พอรันปุ๊บ ปึ้ง อาจจะเห็นว่า Function นี้ไม่ได้ถูกเรียกใช้ก็จะข้ามไป ก็จะเรียกเป็นเรียก Function นี้นะครับ แต่โดยปกติแล้ว Function พวกนี้เราจะเขียนไว้ข้างบนนะครับ เป็นการ define Function แบบนี้ไว้ข้างบนนะครับ แล้วก็ แล้วก็ค่อยค่อยเขียนส่วนของโปรแกรมด้านล่างแบบนี้เพื่อเราจะได้ไม่งงว่าตรงนี้จะเป็นการ ประกาศเอาไว้ define define เอาไว้นะครับ อันนี้เป็น Function ในรูปแบบที่หนึ่ง ทีนี้มันมี Function ในรูปแบบที่สองคือ Function แบบ return return เอาเป็นแบบรับพารามิเตอร์ก่อนดีกว่านะครับ สมมติ ผมผมจะปรับแต่งที่ greeting ดีกว่า นะครับ greeting นะครับ ก็ ตรงนี้เราสามารถในช่องในช่องวงเล็บเนี่ยเราใส่ตัวแปรลงไปนะครับ ตรงนี้คือเขาเรียกว่าเป็นพารามิเตอร์นะครับ ใส่พารามิเตอร์ your name ลงไป นะครับ แล้วก็ ให้ใส่ your name ครับ ตรงนี้ เวลาเรียกใช้เราก็จะใส่ตัวแปรลงไปในวงเล็บตรงนี้ด้วยนะครับ ปีเตอร์นี่อ่ะครับ ลองดูสิ error หรือเปล่านะครับ อ่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น say hi Peter นะครับ เพราะว่า Function นี้ได้รับค่าพารามิเตอร์คำว่า Peter ลงไป แล้วก็เอาไปใส่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ ค่ามาตรงนี้นะครับ print your name ตรงนี้นะครับ อันนี้คือเป็นการใช้ Function แบบใช้พารามิเตอร์นะครับ แล้วถ้าจะใช้ในการคำนวณก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ สมมติผม ตรงนี้เข้ามาเป็นตัวเลขแล้วก็ ให้บวกกันนะครับสมมติ def power เดี๋ยวไม่เอาดีกว่ามันอาจจะเป็นคำสงวนนะครับ เอาเป็น อ่าเป็นอะไรดี เป็น เอาเป็น more x แล้วกันนะครับ ผมก็คือจะทำการยกกำลังสมมติจะทำการยกกำลัง ก็ด้วย เอาเป็นคูณคูณกันดีกว่า โทษทีนะครับ เป็น Function multiply Function multiply อย่างนี้นะครับ multiply หนึ่งนะครับ แล้วก็ ตัวแปร num หนึ่งกับ num สองอย่างนี้นะครับ ลืมตรงนี้อีกแล้วลืมโคลอนนะครับ ปึ๊บ อ่าแล้วทีนี้ตัวแปร num หนึ่งกับ num สองผมก็ให้เขามาบวกกันเอ้ยให้เขามาคูณกันนะครับ print num หนึ่ง คูณ num สองนะครับ เอายังไม่ได้ให้ยังไม่ได้เรียกใช้เลยนะครับ พอเราเรียกผมจะเรียกใช้ตรงตรงกลางระหว่างปีเตอร์นี่แหละกัน multiply multiply หนึ่ง นะครับ ตัวเลขที่จะใส่ลงไป ตรงนี้ก็จะใส่พารามิเตอร์นี้ก็จะเป็นตัวเลขที่จะใส่ลงไป เช่น ห้า กับ หก อ่ะ ลองดูซิ ปึ้งเขาจะได้มาสามสิบนะปริ้นออกมาเป็น สามสิบ เพราะว่าเราเอาตัวเลข ห้า หก นะครับ โยนใส่ไปใน Function แล้วก็เอามาคูณกันแล้วก็มาปริ้นนะครับ ทีนี้แล้วถ้าเป็น อ่า จะเอาไปใช้งานต่อเงี้ย เราจะเอาค่าที่ได้จาก Function ที่เขาคำนวณแล้วมาเก็บใส่ตัวแปรตัวแปรหนึ่งเนี่ย เราต้องทำการ return ค่านะครับ เราจะใส่ return นะครับ ตรงนี้ก็จะต้องมี อ่าตอนนี้ผมขอทำเป็นคอมเมนต์นะครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้ขอ return ค่านะครับ ก็เป็น เอ้ผมไม่แน่ใจว่าเราจะสามารถเขียน return num หนึ่ง num สองแบบนี้ได้ไหม ลองดูซินะครับ แต่ว่าเอาให้ชัวร์นะเราเขียน เราเขียนตัวแปรอีกตัวหนึ่งดีกว่านะครับ เช่น result เท่ากับ num หนึ่ง num สองนะครับ แล้วเราค่อยไป return return ค่า result นะครับนะครับ เมื่อเขียนแบบนี้ปุ๊บ ตรง multiply ห้าหก ตรงเนี้ย เราจะต้องมี ตัวแปรมารองรับแล้ว เพราะว่าตรงนี้เขาส่งตัวแปรมา เขาไม่ได้ปริ้นเลยนะครับ เขาส่งเขาส่งตัวแปรมาแล้วก็ต้องมีตัวแปรรับนะครับ อ่ะ mul หนึ่งเท่ากับ นะครับ แล้วเราก็ปริ้น แล้วเราค่อยปริ้น mul หนึ่งนะครับ ลองรันดู ก็จะได้สามสิบเหมือนเดิมนะครับ คือ output เหมือนเดิม แต่ว่า เรามีการเก็บค่าตัวแปร เก็บค่าที่ multiply เอาไว้ในตัวแปรนะครับ ลองเปลี่ยนเป็นห้าเจ็ดนี่ มันก็จะได้สามสิบห้านะครับ นี่คือการ การใช้ Function แบบง่ายๆนะครับ ก็จะมี Function แบบ print เป็น Function แบบไม่แค่ print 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 ออกมานะครับ ไม่ทำอะไร แล้วก็ แบบมีพารามิเตอร์นะครับ แบบที่สองก็แบบมีพารามิเตอร์นะครับ แต่ไม่ return ค่านะครับ ทั้งสองสองแบบบนนี้คือไม่มีการ return ค่านะครับ แบบล่างนี่คือเป็น Function แบบมีการ return ค่านะครับ นะครับ เพราะว่ารับค่าจากพารามิเตอร์มาด้วย แล้วก็ทำการคำนวณแล้วก็ return ค่ามานะครับ ประโยชน์ของมันก็คือถ้าสมมุติว่าเรามีการคำนวณแบบเดียวกันซ้ำๆๆๆนะครับ เราก็ไม่ต้องเขียน เยอะนะครับ เราก็จะเขียนแค่ครั้งเดียวแล้วเราก็ ทำเป็นส่วนของโปรแกรมไปนะครับ เราจะเห็นว่าส่วนของโปรแกรมจริงๆเนี่ยเห็นไหมเรามีแค่นี้เองนะครับสามสี่บรรทัดนะครับ ก็เดี๋ยวก็ลองหัดฝึกทำดูนะครับ ตรงนี้อาจจะลองเปลี่ยนเป็นโจทย์อื่นๆนะครับ ก็อันนี้คือจบเรื่องของ Function นะครับ การเขียน Function ใน Python นะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ลองเขียนดูนะครับ